เริ่มแล้วเกณฑ์ทหารประจำปี 2568 พื้นที่บางละมุง กังขา คณะกรรมการคัดเลือกกัน สื่อและผู้ปกครองปูเสื่อรอรอบนอก ในขณะที่พื้นที่อื่นไลฟ์สดกันคึกคัก ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองพัทยา 2 วันแรกนะคะ เกณฑ์ทหารปี 2568 ของการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการที่พื้นที่อำเภอบางละมุง มีกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 29 เป็นคณะกรรมการตรวจเลือก โดยมีพันโทอดิศัยเนตรสว่าง ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 29 เป็นประธานคณะกรรมการตรวจเลือก ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้าของวันนี้นะคะ มีชายไทยอายุ 21 ปีขึ้นไปและผู้ที่ทำการผ่อนผันที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ตำบลหนองปรือ หมู่ที่ 8 ถึง 14 อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการ เป็นทหารกองประจำการการตรวจเลือกในวันนี้นะคะ คณะกรรมการจะคัดผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีขนาดร่างกายตามที่ทางราชการกำหนด ไม่มีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร เข้ารับราชการ การปฏิบัติของคณะกรรมการในขั้นตอนต่างๆนั้น หากทหารกองเกินผู้ใดมีความประสงค์จะร้องขอ หรือสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ สามารถแจ้งความประสงค์ต่อคณะกรรมการก่อนเริ่มทำการจับสลากค่ะสำหรับผู้ที่อยู่ในกำหนดต้องเข้ารับการตรวจเลือกแต่ไม่มาแสดงตนในวันนี้ หรือมาแต่ไม่เข้ารับการตรวจเลือกหรือไม่อยู่จนกว่าการตรวจเลือกจะแล้วเสร็จจะถือว่าหลีกเลี่ยงขัดขืนการตรวจเลือกนะคะ ซึ่งก็จะมีความผิดตามกฎหมายและจะถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะโดยบรรยากาศการตรวจเลือกในครั้งนี้พบว่าคณะกรรมการคัดเลือกได้กันพื้นที่ให้บรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องมาคอยให้กำลังใจอยู่รอบนอกสถานที่ตรวจคัดเลือก รวมไปถึงสื่อมวลชนให้ทำการบันทึกภาพเพียงรอบนอกเท่านั้นไม่ให้เข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดค่ะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดในขณะที่พื้นที่คัดเลือกทหารกองประจำการพื้นที่อื่นมีการแชร์และไลฟ์สดกันอย่างคึกคักนะคะสำหรับพื้นที่อำเภอบางละมุงจะทำการคัดเลือกทหารกองเกินทำการคัดเลือกระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 เมษายน 2568 รวมระยะเวลา 4 วันนะคะโดยวันที่ 7 เมษายนตำบลหนองปรือหมู่ 8 ถึง 14 วันที่ 8 เมษายนตำบลหนองปรือหมู่ 1 ถึง 7 และตำบลโป่งวันที่ 9 เมษายนตำบลตะเคียนเตี้ยตำบลหนองปลาไหลตำบลบางละมุงและวันที่ 10 เมษายนตำบลห้วยใหญ่ตำบลเขาไม้แก้วและตำบลนาเกลือณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองพัทยา 2 ค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน